เรื่องย่อละครเรื่องพ่อจ๋าแม่อยู่ไหนตอนที่ 20 ออกอากาศวันอังคารที่ 10 มิถุนายน 2568 เวลา 19 นาฬิกาทางช่องวัน 31 เหตุการณ์คือพิณใช้ชีวิตด้วยความยากลำบาก พิมพารับบทโดยไอซ์ อธิชนัน เห็นใจครอบครัวของพิณที่รับบทโดยไผ่พงศธรที่ต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากในกระต๊อบหลังเล็กๆ หลังจากที่บ้านเช่าถูกไฟไหม้จนหมด เธอจึงยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือด้วยการเสนองานและที่พักให้กับพิณ ติดตามรับชมละครเรื่องพ่อจ๋าแม่อยู่ไหน ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 19 นาฬิกาทางช่องวัน 31 และสามารถรับชมย้อนหลังที่แรกทาง True ID ผ่าน 3 ช่องทาง ทั้งแอปพลิเคชัน เว็บ และกล่อง True ID TV Box